สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน เมื่อเรานึกถึงประเทศนิวซีแลนด์นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆก็คงจะไม่พ้นพวกฝูงแกะ นกกีวี แต่เราคิดว่านะคะ ยังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์มีชนเผ่าดั้งเดิมที่เขาเรียกว่าชาวเมารีนะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะพาเพื่อนๆไปดูวัฒนธรรม เกี่ยวกับชาวเมารีในสมัยก่อนนู้นเลยนะคะ ว่าความเป็นมาความเป็นอยู่มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูการแสดงพื้นเมืองของชาวเมารีกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ ที่เมือง Auckland museum ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
วิดีโอ
ตอนนี้ยังกลับจับกล้องไม่ถนัด โว้ว โว้ว Oh my god. โอ้สวย very nice.
มองมา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ